ISAN Insight and Outlook รู้ทันปัจจุบันก้าวนำอนาคตเศรษฐกิจอีสาน ISAN Outlook ชวนทุกคนมาเบิ่งเศรษฐกิจอีสานไตรมาส สาม ผ่านตาราง เก้า ช่อง เพื่อดูภาพรวมเศรษฐกิจอีสานเป็นยังไง แล้วจะไปในทางไหนต่อ มาเริ่มกันที่การจับจ่ายใช้สอยของคนอีสานที่ผ่านมาเป็นยังไง มาเบิ่งกัน ช่วงนี้ชาวอีสานเฮาต้องประหยัดสุดๆ เพราะการใช้จ่ายหดตัวลงหนักกว่าภูมิภาคอื่น โดยเฉพาะของที่ไม่จำเป็น หรือของกึ่งคงทน นี่ไม่ใช่การลดน้ำหนัก แต่เป็นสัญญาณเตือนว่ากระเป๋าตังค์เฮากำลังป่วยหนัก เมื่อก่อนคนอยากได้เสื้อตัวใหม่ อยากกินอาหารดีๆสักมื้อ แต่ตอนนี้ต้องตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกหมดเพื่อความอยู่รอดไว้ก่อนสาเหตุหลักที่ทำให้ต้องรัดเข็มขัดแน่น คือรายได้เกษตรกรครับ ชาวไร่ชาวนามีสัดส่วนมากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรอีสาน แต่ราคาในตลาดโลกมันไม่ต้องการเท่าเดิม ทำให้ราคาตกต่ำ เกษตรกรก็มีรายได้มาจับจ่ายลดลง แถมอีสานใต้ยังถูกซ้ำเติม ด้วยปัญหาความขัดแย้งชายแดน ทำให้นักท่องเที่ยวไม่กล้ามาเที่ยว ส่งผลให้ร้านค้า ร้านอาหารเคยมีรายได้จากนักท่องเที่ยว ต้องเซ็ง รายได้ภาคบริการเลยหดตัวรุนแรง แล้วสิแก้จังไดในระยะสั้น รัฐบาลต้องเร่งแจกเงินชดเชยส่วนต่างราคาพืชผล และขอให้โครงการคนละครึ่งรอบใหม่ต้องออกมาแบบดีๆ ให้มีใครแอบเอาแล้วไปแลกเป็นเงินสดในระยะยาว เราต้องอัปเกรดเกษตรกร นำเทคโนโลยี เอ ไอ มาช่วยทำการเกษตรเพื่อให้ผลผลิตดีขึ้น และต้องเลิกปลูกพืชชนิดเดียว ให้ลองปลูกพืชที่ตลาดโลกต้องการ และรัฐต้องสนับสนุนอุตสาหกรรมมูลค่าสูงในอีสาน ส่วนเรื่องเที่ยวต้องรีบไปเจรจาข้อยุติความขัดแย้งชายแดนให้มันจบ และแต่ละจังหวัดต้องสร้างหมุดหมายการท่องเที่ยวที่แบบว่าต้องมาเช็คอินให้มันแตกต่างและน่าสนใจกว่าเดิม ต่อมาในด้านของธุรกิจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมของอีสานต่ำสุดในประเทศเลย แปลว่าพ่อค้าแม่ขายในอีสานไม่กล้าลงทุน และการลงทุนใหม่ๆก็น้อยมาก นอกจากนี้เศรษฐกิจก็อ่อนแรงอยู่แล้ว แถมธนาคารก็ยังเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากกว่าเดิมอีกครับ ทำให้คนอยากลงทุนใหม่ก็เข้าถึงเงินยาก เป็นจังไดล่ะ ก็ต้องรัดเข็มขัดกันหมดนี่แหละ ปัญหาที่ซ้ำเติมให้ผู้ส่งออกต้องปวดหัวก็คือค่าเงินบาทที่แข็งโป๊ก จากการที่นโยบายการเงินของสหรัฐเปลี่ยนไป และราคาทองคำปรับตัวขึ้น พอค่าเงินบาทแข็งปุ๊บ สินค้าส่งออกก็แพงขึ้นในตลาดต่างประเทศ ขายยากขึ้นไปอีก ซ้ำร้ายกว่านั้นคือเรื่องชายแดน ตลอด สาม เดือนที่ผ่านมาข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาทำให้การค้าขายและการขนส่งชายแดนหยุดชะงัก ร้านค้าที่พึ่งพาลูกค้าชายแดนก็เหงาหงอย และห่วงโซ่อุปทานก็พังไปหมด แถมยังมีเรื่องที่ทำให้พ่อค้าแม่ขายงงไปหมด ก็คือมาตรการอายัดบัญชีม้าของแบงก์ชาติที่เป็นยาแรงได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง ร้านอาหารหลายร้านก็เลยต้องเลิกรับ คิว อาร์ Code หันกลับมารับแต่เงินสดอย่างเดียว ผู้คนก็พากันถอนเงินออก เพราะไม่มั่นใจในระบบ นี่ก็ทำให้สภาพคล่องในตลาดมันฝืดไปหมด แล้วสิแก้จังไหนให้เศรษฐกิจกลับมาม่วน ก็ต้องทำหลายอย่างครับ ระยะเร่งด่วนคือเร่งแก้ปัญหาชายแดน และรีบพยุงเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบ ส่วนระยะกลางคือการยกเครื่องใหม่ เราต้องเกษตรพัฒนาครับพี่น้อง คือการต่อยอดสินค้าเกษตรของเราให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปมูลค่าสูง เพื่อไปขายตลาดที่มีกำลังซื้อดีกว่าเดิม และรัฐบาลก็ต้องกระจายตลาดส่งออกให้หลากหลายขึ้น ไม่พึ่งพาตลาดเดียว ถ้าทำได้ตามนี้ รับรองว่าอีสานเฮาจะกลับมาคึกคัก และม่วนกว่าเดิมแน่นอนครับ คนละครึ่งมาแน่ตุลาคมนี้ แต่เดี๋ยวก่อน หลายคนอาจจะว่า โอ้ย เศรษฐกิจบ่ได้แย่เท่าโควิดเด้อ ถูกต้องครับ ตอนนี้เศรษฐกิจไทยแค่ชะลอตัว ยังไม่เข้าขั้นวิกฤตที่ต้องล็อกดาวน์ขาดรายได้ แต่ถึงไม่ใช่วิกฤต เราก็ยังเจอแรงกดดันด้านรายได้และต้นทุนอยู่ดี รัฐบาลเลยต้องคิดหนักว่าการจะทุ่มเงินหมื่นล้านกระตุ้นเศรษฐกิจนี่มันจำเป็นอีหลีบ่และต้องคุ้มค่ากับภาระการคลังระยะยาว รัฐบาลเลยต้องหาทางให้เงินที่อัดฉีดลงไปมันเกิดผลสูงสุด ต้องส่งให้ถูกคนที่ต้องการการกระตุ้นจริงๆ เพื่อให้เงินที่อัดฉีดเข้าไปนั้นเกิดผลประโยชน์สูงสุดนั่นเอง ดังนั้นเพื่อให้เม็ดเงินมันกระจายอย่างมีประสิทธิภาพ เราขอเสนอแนะต่อโครงการว่าต้องให้สิทธิเฉพาะผู้มีรายได้น้อย และต้องให้สิทธิเฉพาะคนที่ยังไม่เคยได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทจากรัฐบาลเดิม นี่คือการลดภาระการคลัง และช่วยให้คนที่ต้องการจริงๆได้รับการช่วยเหลือ โครงการใหม่นี้ต้องเน้นการใช้จ่ายหมุนเวียนโดยตรงในระบบ คือห้ามมีช่องทางให้ถอนเป็นเงินสดที่เสี่ยงต่อการรั่วไหล แล้วเงินก็ไม่ได้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆ ไม่ใช่แค่ลูกค้าเด้อ ร้านค้าก็สำคัญ ปัจจุบันร้านค้ารายย่อยหลายร้านยังไม่กล้าจดทะเบียน เพราะกลัวเรื่องภาษี รัฐบาลควรออกแรงจูงใจ ถ้าผู้ประกอบการยอมจดทะเบียนในช่วงโครงการก็ยกเว้นค่าธรรมเนียมและยกเว้นภาษีในปีแรก นี่คือการช่วยให้ร้านค้าเข้าสู่ระบบอย่างเต็มใจ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมเศรษฐกิจในมุมมองของเราผ่านตาราง เก้า ช่องที่ทั้งง่ายและสามารถมองเห็นภาพรวมได้อย่างรวดเร็ว แล้วมุมมองเศรษฐกิจของคุณล่ะ มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ